แล้ว ยายถ้าผมไปเป็นพลเอกยายให้ผมเป็นนายกไหมเอา
อู้อย่าเป็นเถอะเขาด่า
เอาเขาด่าอีก
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
กดไลค์กด subscribe ให้กูด้วย
โอเคครับก็สวัสดีผม อาหมงเหมือนเดิม โอริโอโอโจ ด้วยเออเฮียอะไรเนี่ย วันนี้จะมาทำคลิปอะไร คลิป วันสุดท้ายก่อนไปทหารนะฮะอืมก็จะเป็น คลิปสุดท้ายของช่องนี้ ก่อนที่จะไปรับใช้ชาติเต็มตัว ผมก็จาก ที่ทุกคนได้รู้กันใครที่ติดตามผมมาก็จะได้รู้ว่า ผมจะไปทหารพรุ่งนี้แล้ววันนี้วันที่สามสิบ มีนา แล้วผมก็จะลงคลิปวันนี้ถ่ายเสร็จวันนี้ลงวันนี้ด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ แต่ ขออนุญาตไม่ตัดต่อแล้วก็ไม่ใส่ sound effect นะอาจจะมีตัดต่อบางช่วงบางตอนไปแต่ว่า ขออนุญาตไม่ใส่ sound effect นะครับเพราะว่า ถ้ามันทำอย่างนั้น ถ้าผมมัวแต่ใส่ sound effect กับใส่ซับเสียงอะไรเงี้ย ถ้ามัวแต่ทำอย่างนั้นน่ะผมว่า มันตัดวันเดียวไม่เสร็จอ่ะเออ โอเค วันนี้จะไปทำอะไร สามสิบมีนาก่อนหนึ่งกรกฎาคม ที่ผัดหนึ่งทุกคนจะต้องไปทหารผมก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนเขาจะทำอะไรกัน แต่วันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำอ่ะ อะไรอ่ะ ทุกคนรู้ไหมเออ ไอ้เหี้ยบ้าเปล่า คุยอยู่คนเดียว เดี๋ยวนึกก่อนนะ ตอนเนี้ยผมกำลังจะขับรถไปที่กศน ไปหาคุณครู ที่สอนผมมาจากคลิปเนี้ยดูตรงตัวไอด้านบนได้เลยดูคลิปที่ตัวไอด้านบนได้เลย เนี่ยที่ผมไปหาครูมาจะมีไปอยู่สองคลิป ดูกดดูที่ตัวไอด้านบนนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ เออแล้วก็ไปหาครูไปหาแกว่าเออ ไปบอกลาแกอะไม่ได้ลาตายนะแค่ลาจะไปทหารแต่ไปแบบ บอกลากูจะพูดยังไงวะไอ้เหี้ยกูใช้คำว่าบอกลาแล้วเหมือนกูจะไปตายอ่ะเออ คิดแบบกูป่ะ โอเคงั้นไว้เดี๋ยวถึงกศนค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวกูจะไปหาแกไปบอกล่ำลาแก ว่าครูครับผมไม่ได้เรียนแล้วนะครับอืม ก็จริงๆไม่ได้ดีใจหรอก แต่ก็ดีใจเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยทำตามความฝันให้แม่เนาะโอเคไปเจอกันกศนไอสัตว์ไป โอเคครับตอนนี้เราถึงกศนกันแล้วนะครับ มามาทำไมกันเรามาหาคุณครูครับ ไม่ได้
ได้แล้วนะคะวุฒิเธอ
ผมขอยืมนะครับครู
เธอก็ถ่ายมาทางครูด้วยสิครู
อ๋อแต่ครูนี่คุณครูผมหล่อไหมครูผมหล่อไหมนี่ก็ครูที่ออกออกคลิปที่แล้วไปอ่ะทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่ ครูผมยืมให้ดูวุฒิหน่อย นี่วุฒิผมแป๊บนึงนะ
มต้นกศนตำบล
ผมเรียนจบแล้วนะเฮ้ยกศนผมก็ลองใครอยากมาสมัครก็สมัครได้นะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ครูไว้ให้เออ ก็คือ ตอนเนี้ยผมมาที่นี่ก็ไม่รู้จะมาทำไมอ่ะ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่ที่นี่แล้ว ผมอยากทำอะไรผมก็ทำอ่ะมันเรื่องของผมไม่ต้องยุ่ง พูดเล่นก็ตอนนี้ก็มาหาครูแหละคิดถึงครูมาบอกลาใช้คำว่ามาบอกลาเหมือนผมจะไปตายไหมครับครู ผมใช้คำว่ามาบอกลา
สลัก
เฮ้ยอย่ามาเล่น
โอ้ ลืมไปเล่นไม่ได้
โอเคครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมก็ จะกลับบ้านนะสักพักนึงอาจจะไม่กลับอาจจะนั่งเล่นอยู่นี่ก่อนหรือไม่ก็กลับก็เรื่องของผมเออ โอเคตอนเนี้ยก็ได้วุฒิแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนไปนู่นไปนี่แล้วกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีบนรถนะครับบ๊ายบายครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านกันแล้วนะฮะ คือไปกศนมาก็ไปบอกลาครูแหละบอกว่าจะไปทหารแล้วก็แต่ก็บอกแกไว้ถ้า ครูครับถ้ามีกิจกรรมอะไรให้ผมช่วยก็ถ้าผมออกจากกองร้อยมาเดี๋ยวผมก็จะมาช่วยกิจกรรมครูนะครับก็บอกแกไว้ แต่พูดถึงไม่ต้องห่วงครับ นี่ การไปไหนมาไหนเราต้องพกนะฮะ ต้องพกตลอด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ โควิด สิบเก้า ไอตัวร้าย คนต้องระวังตัวกันด้วยครับช่วงนี้ดูแลตัวเองกันด้วย ก็จะไปทหารแล้วไม่อยากไปเลยอะทุกคน ทำไงอะทำใจไม่ได้ ไวเกินไป และสมัครเลือกลงผัดหนึ่งซะด้วยโอ้โห ตอนแรกกะว่ารีบเป็นรีบปลดอย่างว่าทำตามความฝันแม่แม่อยากให้เป็น เลยไปเป็นทหารให้แม่ เหนื่อยใจจริงๆเลย เอาไงตอนเนี้ยผมว่าผมจะไปเที่ยวต่ออังผมอยู่วันสุดท้ายแล้วต้องหายจากโลกโซเชียลไปเดือนครึ่ง ไม่ได้คุยกับสาวไปเดือนครึ่ง จะบ้าเหรอไม่มีใครคุยกับผม จะว่าไปผมโสดนะรวยด้วย ที่บ้านมีเครื่องบินอยู่สองลำ ใครสนใจก็ inbox มานะ โอเคเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนต่อเดี๋ยวได้รู้กันโอเคบ๊ายบายเจอกันครับ โอเคครับก็คือตอนเนี้ยผมกลับมาบ้านแล้ว อยากจะมาถามความรู้สึกแม่กับยายแบบว่า ผมจะไปเป็นทหารน่ะแม่กับยายรู้สึกยังไงการที่ผมสมัครทหารให้แม่เนี่ย
ดีใจ อ่ะ
แม่เขารู้สึกยังไงสมัครทหารให้ยายยายรู้สึกยังไง
ยายก็ดีใจสิลูก
นี่คือคุณยายของผม
ดีใจมาก
หลานชายหลานชายหล่อไหมหลานชายไปเป็นทหารนี่ยาย
พาน้องเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในลูก
ดีใจสุดขนาดไหน
โอ้ย
มาก หรือมากที่สุดน้อยปานกลางมากน้อยที่สุด
โอ้ยมากที่สุดเลยนะเนาะ
ว้าดูดูยายพูดนี่คือแม่ของผมคนเคยเห็นไปหลายคลิปแล้วแม่ผมแม่รู้สึกไงดีใจขนาดไหน
ดีใจแหละลูกไปแล้ว
แม่ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดีใจลูกไปแล้วแม่บอกว่าดีใจลูกไปแล้ว ทุกคนแม่ผมที่แม่ผมพูดอย่างนี้คือแม่รำคาญหรือว่าอะไรหรือเปล่า แม่
ทั้งดีใจทั้งรำคาญ
แม่ความฝันของที่ผมสมัครทหารนี่ความฝันของแม่ผมคือแม่ผมอยากเป็นนายแม่นะก็คือให้ผมไปเป็นทหารสูงๆผมก็กะต่อนายสิบอยู่แล้วแหละ
เอาก็อยากให้เป็นทั้งสันหรอวะ
ต่อนายสิบนายร้อยนายพัน แต่ผมคิดว่าในอนาคตนี่ผมน่าจะเป็นพลเอก <laughs> ไปต่อไหมแม่เป็นพลเอกแล้ว
แล้วแต่มึงก็
<laughs> ถ้าเป็นถ้าผมเป็นพลเอกแม่อยากให้ผมเป็นนายกไหม
อย่าไปเป็นทหารขังนะ นายกก็ไม่ต้องเป็นลูกกูละมึง ห้ามเป็นทหารขัง
แม่ไล่แล้ว ยายถ้าผมไปเป็นพลเอกยายให้ผมเป็นนายกไหมเอา
โอ้ยอย่าเป็นเถอะเขาด่า
เอาเขาด่าอีก
แค่พ้นละเลียนนี่ก็ดีแล้ว ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ยายบอกอย่าไปเป็นทหารครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้ยคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละผมไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไป
ลงไงให้เขาด่า
ผมคิดว่าน่าจะลงคลิปใหม่อีกประมาณ
แม่จะไปดูน้องเดี๋ยว
สองเดือนอะ
น้องยังไม่ตื่นกว่าจะได้อาบน้ำ
คลิปนี้ครอบครัวผม แม่กับยาย โอเคถ้าผมออกมาจากทหารเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปครอบครัวให้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน เจอกันอีกสองเดือน